ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามเทพนครที่เดิมนะครับเวลาเดิมด้านหลังก็คือ track ที่รถกำลังซ้อมกันอยู่ควันคุ้งๆนี่ก็คือเป็นควันของดีเซลวันนี้ผมมาเจอกับน้องอีกคนหนึ่งซึ่งจริงเห็นหน้าเห็นตากันมาตั้งแต่ เอาว่าตั้งแต่สนามสนามเก่าที่เคยแข่งกันมานะครับแล้วก็สมญานามเขาไม่เหมือนเพื่อนเดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าว่าปัจจุบันเขาเรียกกันว่าเอ๊กีฬาวัยรุ่นแต่เมื่อก่อนหรือเพื่อนๆคนสนิทเขาเรียกว่าเอ๊ปะทูสวัสดีครับเอ๊ครับสวัสดีครับแล้วก็น้องอิดอีกคนหนึ่งครับสวัสดีครับอิดครับ แนะนำตัวเองชื่อชื่อเล่นชื่อจริงนะครับ
ภูสวัสดิ์กบรรจงครับ
ครับ
เพื่อนๆจะเรียกกันว่าเอปะทูครับ
ครับแล้วของน้อง
อิสระพงศ์ กอบบรรจงครับ อิฐกีฬาวัยรุ่นครับ
กีฬาวัยรุ่นเดี๋ยวพี่ถามนิดนึง
ครับ
เอ๊ต้องพูดเสียงดังๆนะเพราะว่าคนที่ชมรายการ
ครับผม
SpeedRaceTruck ในส่วนมากแก่ อ่ะ
<laughs> ครับ
พี่ถามนิดนึงทำไมถึงเรียกเอ๊ปะทู
เอ่อมันตั้งแต่สมัยตอนยังใช้วิโลแข่งอยู่ครับ
อ่าอ่าอ่า
เอ่อคนภาคที่สนามคือโก้ครับเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็สนิทกันอ่า
อ่า ไอโก้อ่าไอโก้อ่ะอืม
ก็เป็นคนตั้งให้เพราะว่าเขาบอกว่าผมกลัวเมีย
อ๋อ
เมียผมเป็นแมว
อ๋อ
มันให้ผมเป็นปลาทู
อ๋อ
แมวกินปลาทูครับมันก็เลยเป็นที่มา
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วคือที่ทุกวันนี้เจริญก็เพราะว่ากลัวเมีย
ก็สงสัยจะเป็นอย่างนั้นครับ
นะครับพี่ถามนิดหนึ่งทำไม กลายเป็นกีฬาวัยรุ่น
กีฬาวัยรุ่นเอ่อ
ทำไมอยู่กลายเป็นเอ๊กีฬาวัยรุ่นตอนแรกพี่เห็นครั้งแรกก็ตกใจเหมือนกันเออ
จริงๆชื่อนี้นี่ใช้ตั้งแต่สักสิบปีตั้งแต่ทำมอไซค์ครับพี่
อืม
มันมีช่วงหนึ่งที่ตำรวจค่อนข้างจะเพ่งเล็งร้านแต่งมอไซค์เราก็เลย
อ่าอ่า จำได้จำได้
ไม่ใช้ชื่อร้านติด
อืม
ก็เลยตั้งอันนี้ขึ้นมาเหมือนเป็นกลุ่มขึ้นมาให้ให้รับรู้กัน
เป็นกลุ่มกีฬาวัยรุ่น อ๋อแล้วพอมาทำทีมก็
ครับ ก็เลยใช้ทีมนี้น้องชายก็เลยใช้อันนี้มาตลอด
แล้วตอนนี้คืออย่างที่ทราบกันว่าโอเคคือเอมาทำรถกระบะ
ครับผม
ทำแบบเต็มๆนะครับตอนนี้คือจุดจุดขายของเอ่ออู่ของเอคืออะไรทีมของเอคืออะไร
ครับ เอ่อก็เรื่อง น่าจะเป็นเรื่องความสวยงามของห้องเครื่องตัวรถ
นะฮะ
ทุกอย่างอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ความแรง
แล้วความพร้อมของทีมหรือเปล่าเพราะพี่เห็นทีมนี้รู้สึกจะค่อนข้างแต่งตัวที่แบบพร้อมเพรียงกันพอสมควรคือพูดง่ายๆคือเรียกว่าเวลามีงานใหญ่ๆทีมนี่คือแบบดูดูเป็นทีมสวยงามเลย เน้นหรือเปล่า
คือ อยากให้มันดูเรียบร้อยครับให้มันแบ่งแยกออกว่าเฮ้ยอันนี้คนของทีมเรานะ
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่คุณจะมาโทษว่ามันเป็นคนของทีมผมไม่ใช่คนทีมผมต้องใส่เสื้อทีมผม
คือนั่นแสดงว่าคุณกันจะบอกว่าทีมคุณนี่คือแสดงความรับผิดชอบเต็มที่
ใช่ครับ
ก็คือถ้าผิดก็คือนี่คือคนของผม
มองแล้วรู้เลยครับมองแล้วรู้และเห็นเลยว่าเป็นทีมผม
ใช่ครับ อ่า อ่าผมรับผิดชอบใน
เพราะปัญหาคืออะไรบ้างนักแข่งเนี่ยดำๆกันทั้งนั้นคือเดินเข้ามาแต่ควันดำๆไม่รู้ใครเป็นใคร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมคือมองไปปุ๊บนี่คือแสดงว่าถ้าเขาทำดีก็ทีมแน่แต่ถ้าทำไม่แสดงว่าคนอื่นมีไม่ได้เสื้อตัวนี้
ใช่ครับ ไม่ได้ครับ
ต้องต้องทีม
เฉพาะคนที่อยู่ในทีมในกลุ่มกันเท่านั้น
อ่ะแล้วตอนนี้มีรถอะไรแรงๆบ้างเล่าให้ท่านผู้ชมฟังที่วันนี้เอามาด้วยหรือเปล่า
เอามาครับก็เชฟโคโลราโดครับสีเขียว
ครับ
เทอร์โบเดิมครับ
เวลาที่ทำไว้
เอ่อณสถิติที่นี่ก็ สิบสองเจ็ดเจ็ดเก้า ที่ได้งานคิงนะครับ
อ่ะฮะแล้วสถิติที่เคยวิ่งดีที่สุด
เคยวิ่งดีที่สุดสิบสิบสองหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
โอ้จริงๆต้องบอกก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสูสีกันนะพูดถึงคือ รถที่เร็วที่สุดกับรถที่คือพูดง่ายคือรถที่กำลังวิ่งกันอยู่ตอนนี้คือพี่ว่าใกล้ๆกันหมดเลยนะ
ก็เบียดกันเกือบทุกอู่ครับ
อืม
อยู่เฉยไม่ได้ครับ
อืมแล้วจริงๆแล้วที่ถามนิดนึงโอเคอย่างเดือนเนี้ยเดือนมิถุนากลางฝนจริงๆเราก็จะมีงานใหญ่จริงคือปลายปีเลย
ครับ
คืองานคิงอีกรอบหนึ่งปีนี้อย่างปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าขยับมาประมาณจุดหนึ่งได้มั้ง
ใช่ครับ
ถ้าจำไม่ผิดสิบสองเก้าเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
สิบสอง สิบสามหนึ่งเนี่ยดีแล้ว
ครับ
อยู่ดีก็โผล่ขึ้นมา
ครับ
สิบสองไล่ไล่ไล่ลงมาแล้วปีนี้คิดว่าเอาของตัวเองก่อน
ครับ ก็ หวังว่าจะ
ห้าครับสิบสองห้าครับ
สิบสองห้าลงแน่
ครับ
นี่คือคุณกำลังจะบอกว่าคุณเป็นแชมป์เลยนะเนี่ยถ้าได้สิบสองห้าเนี่ย
ผม
มันมันแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นด้วยครับถึงจะได้เป็นแชมป์
นะครับก็เครื่องยนต์ค่อนข้างไม่ไม่เคยหยุดไม่เคยหยุดที่จะทำครับคือพัฒนาตลอดขึ้นไดโน่ตลอด
แต่แต่พี่กำลังพี่กำลังจะบอกกับเอนะ
ครับ
ปีนี้สิบสองห้าอาจจะไม่มีที่ยืนนะ
ก็
คุณน่ากลัวนะปีนี้พี่บอกเลยเพราะว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าทราบแล้วใช่ไหมครับว่า ทางรายการจะจัดชิงถ้วยพระราชทานเหมือนเดิมแล้วก็เพิ่มรุ่นขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่น
ครับ ครับ
นั่นก็หมายความว่ารถของพวกคุณเนี่ยรถรุ่นที่ใหญ่ๆที่เคยพูดง่ายๆคือเต็ม steam เนี่ย
ครับ
คุณจะต้องถูกย้ายขึ้นเป็นรุ่นโปร
ครับ
แล้วพี่จะให้เด็กๆใหม่ๆคือพูดง่ายๆคืออยู่ในกติกาที่วางกรอบไว้เหมือนกับ
ครับ
Turbo Standard รุ่นแรกที่ยังพูดง่ายๆคือรถบ้านๆกติกาเดิมๆแล้วก็นักแข่งเนี่ยคือที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีกติกามาเสริมเลยว่าคุณจะต้องไม่เคยวิ่งในเวลา step ประมาณไหน
ครับ
พูดง่ายๆเพราะว่า คือตอนนี้จริงๆนะเห็นหน้าเห็นตานี่คือรุ่นใหญ่หมดเลยนะที่วิ่งกันอยู่เนี่ย
ครับ
มันจะไม่มีเด็กโตขึ้นมา
ครับผม
ถ้าพวกเราไม่หลีกทางเพราะฉะนั้น Turbo Standard ของคุณอาจจะเป็นการ Turbo Standard Pro
ครับ
คือขยับรุ่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นรุ่นน้องมันก็จะแทงตูดรุ่นพี่
ก็แต่แต่แต่ผมขอพูดอย่างนะพี่
ครับ
คือถ้า อู่น้องๆหรือใครก็แล้วแต่ที่ที่อยากเข้ามาแข่งอะครับถ้ามองว่าที่เขาวิ่งกันอยู่เนี่ยสู้ไม่ได้แน่ๆผมว่านั่นคุณคงแพ้ตั้งแต่คุณเริ่มแล้วครับคุณต้องคุณต้องคุณต้องกล้าที่จะเข้ามาวิ่งผมสู้อยู่เป็นปีทั้งผมทั้งอิด
นั่นนั่นพูดถูกต้อง พี่พี่จำได้ว่าปีแรกๆมานี่
ไม่ได้เลยเลย
ไม่ได้อะไรเลยคือ
ใช่
มาแบบทีมใหญ่กับทีมใหญ่
ใช่ไม่เป็นไรผมสู้มาเป็นปี
อืม
จนผมมาได้ถามว่าถ้าคุณไม่กล้าที่จะสู้คุณไม่เริ่มไม่เริ่มไม่คิดที่จะเริ่มเข้ามาแข่งคุณแพ้ตั้งแต่เริ่มแล้ว
นี่ก็แสดงว่ากำลังจะบอกกับท่านผู้ชมว่าถ้าคุณมีรถถ้าคุณคิดว่าคุณจะทำรถมาแข่งในสนามเราไม่ได้พูดถึงในถนนนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มาแข่งในสนาม
ใช่ครับ
กล้าๆหน่อยใช่ไหม
คุณอย่ากลัวแพ้
อืม
ถ้าคุณไม่เคยแพ้คุณก็ไม่ได้
ไม่ต้องมาครับ
แล้วสมมติว่าเขาเดินเดินเข้ามาเนี่ยเขาทำรถเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนดีเขาอยากทำรถเขาเดินเข้ามาหาเอได้ปะ
เออ ได้ครับ
เขามานั่งคุยบอกพี่เอผมอยากวิ่งเนี่ยสิบสองหกสิบสองห้าสิบทำได้ไหม
ได้หมดนะครับคุยกันได้เลยผมมีอะไรผมค่อนข้างที่จะแบ่งปันกับเพื่อนพ้อง
มันมีคำถามแรงๆอยู่สองสามข้อซึ่งถามทุกอู่นะ
ครับ
แพงไหมอู่เนี้ย
ผมตามงบประมาณลูกค้าครับผมทำงานตามงบ
คือกติกาใหม่ก็คือตามงบแล้ว
ทุกอย่างผมตามงบหมดครับผมไม่เคยรับงานเหมา
อืม
อ่าผมตามงบคุณอยากสวยงามด้วยมันก็แบบหนึ่งคุณจะทำแรงอย่างเดียวมันก็อีกแบบหนึ่ง
คือ คือเอ๊ะจะบอกเขาเลยว่าคุณมีงบเท่าไหร่ได้คุณได้แค่นี้
ใช่ ใช่ผมจะแนะนำให้ได้ว่าเอ้ยถ้าคุณมีงบประมาณเนี้ยคุณควรทำอันนี้ก่อน
อือฮึ
หนึ่งสองสาม
อือฮึ
ครับ
อืม
ลูกค้าผมไม่อยากให้ลูกค้าแบบ คือทำไปปุ๊บทำไปเสร็จรถพังรถพังปุ๊บเขาก็เริ่มไม่สนุกกับการที่เขาทำรถแล้ว
ตอนนี้ในกลุ่มของเอ๊ที่มาแข่งแข่งตอนนี้มีกี่คันครับ
หลักๆผมก็จะมีคันเขียวครับผมไม่ใช่ครับเพราะว่าส่วนมากผมไม่ค่อย
คันเขียวที่มาตลอด
ไม่ค่อยอยากชวนลูกค้ามาแข่งมากนักเพราะว่า
ครับ อืม
คือถ้าลูกค้าพร้อมผมโอเค และผมอยากให้ถ้าเกิดลูกค้าจะมาแข่งเขาควรขับเองเพราะมันเป็นเงินของเขารถของเขา
อืม
ถ้าเขาจะมาให้ผมหรืออิดขับไม่ไม่ต้องมา
เออจริงๆตรงนี้พี่ว่าดีนะเพราะอะไรป่ะปัจจุบันคือ
ครับ
มันจะเหมือนกับทำให้วงการเนี่ยมันโตขึ้น
ครับ
เพราะปัจจุบันคืออย่างที่บอกไงว่านักแข่งคือโอเครุ่นโปรเนี่ยก็จะมีมืออาชีพในเรื่องการขับแต่พอขยับขึ้นมารุ่นเล็กๆเนี่ยพี่อยากให้แบบ
ใช่ครับ
ก็ดีเหมือนกันนะคือเจ้าของรถมาเริ่มขับ
ใช่ ใช่ครับถ้าคุณ
แล้วมันก็จะได้ทักษะด้วย
เงินคุณอ่ะ
อืม
คือมันจะพังมันจะอะไรก็ควรจะให้
พี่ถามนิดนึงสิบสอง หกหรือสิบสองเอาลงสิบสองเนี่ย
ครับ
สำหรับอู่เนี้ยอู่เอกีฬาวัยรุ่นใช้เงินเท่าไหร่
ก็น่า น่าจะอยู่ประมาณสัก แสนกว่าบาทเกือบสองแสนประมาณนี้ครับ
จบเหรอ
จบครับพี่มันมันไม่มีอะไรเลยครับ
วิ่งได้เลยนะจบครับ วิ่งได้เลย
มันมันคันเขียวมันเป็นมันเป็นหนูทดลองไปหมดแล้ว
เดี๋ยวนะพี่ถามนิดนึงอย่างอู่เนี่ยใช้กล่องอะไร
อี ที ยู ครับ อี ที ยู Shop
อี ที ยู อืมจูนเองหรือเปล่าครับ
เอ่อพี่อาครับ
อ๋อเจ้าอ้าก็คือเพิ่งเพิ่งสัมภาษณ์เพิ่งคุยกันมา
ครับผม ใช่ครับ
เขาเป็นจูนจูนรถให้พี่เหมือนกันนะจริงๆนะไม่อยากบอกจบเลยเหรอทีเดียว
อ่าครับ คือมัน
แสนบาท
ผมว่ามันเหมือนที่อู่ผมทำงานเหมือนเป็นเมนูอะพี่
เมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่จำไม่ผิดนะ ซูป้าวิ่งที่คลองห้าเมื่อก่อนนะ ทำไปล้านหนึ่งเพิ่งวิ่งสิบสองเองจำได้ไหมที่มาชุดใหญ่จำได้ไหมเมื่อก่อนนี้
ทำได้ ครับครับผม
ซูป้าจอดกันสี่ห้าคันนะทำเป็นล้าน
ครับ ครับผม
วิ่งลงสิบสองนี่ดีใจสนามแทบแตกโอ้สิบเอ็ดนี่แบบ
เดี๋ยวนี้มันมีแบบให้เดินตามอะครับ มันเลยง่ายประหยัด
มันไม่ต้องลองแล้วครับลูกค้าไม่ต้องลองผมสองคนลองกันหมดแล้ว
คือพูดง่ายๆคือคุณเสียตังค์ไปเรียบร้อยแล้ว
เอาผมเจ็บไปเยอะแล้วครับ
แบบลองมาหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นสำหรับลูกค้ามันก็เลย ก็ผมมีแบบแล้วอะ
อืม
มันเป็นสำเร็จรูปมันแทบจะเป็นบะหมี่อยู่แล้วครับ
อืม
ฉีกฉีกซองเทน้ำ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ส่งตัวแทนบกต่อลงไปดูรถของเอด้วยว่าทำอะไรยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวขออนุญาตติดกล้องไว้ในรถนิดนึงว่าวิ่งยังไงบรรยากาศของการวิ่งเป็นยังไง
ได้ครับ ได้ครับ
นะครับมีอะไรจะฝากกับน้องๆไหมแล้วก็ข้อสำคัญเบอร์โทรศัพท์ที่อู่ด้วยเอาเบอร์ก่อน่อ่ะ
เอ อ ศูนย์แปดเก้าห้าศูนย์เจ็ดแปดแปดหนึ่งเก้าครับ
ครับ อยู่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชมนะครับเบอร์ตามนี้เลยโทรได้ตลอดยืมตังค์ก็ได้
ครับ ก็ ยืมตังค์อย่าโทรเลยครับ
ท่านผู้ชมครับข้อสำคัญเอเนี่ยน่ารักมากเมียดุเพราะฉะนั้นอย่าโทรดึกๆ นะครับถ้าจะโทรให้เดือดร้อนเอาสาวๆโทรไปใช่ไหม
อย่าเลยครับ
อย่านะครับ
<laughs> ครับผม
นะครับฝากให้น้องๆนิดนึงคนที่จะมาเริ่มต้นแข่งอ่ะ
ก็ถ้า ถ้าคุณคิดที่คุณอยากจะเข้ามาอยู่ในวงการนี้คุณอยากขึ้นเป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับผมว่าเริ่มต้นคุณควรที่จะ กล้าที่จะเข้ามาแข่งในสนามก่อนแพ้ชนะผมว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องรองครับแค่คุณกล้าเข้ามาแข่งผมว่าคุณก็ชนะแล้วล่ะ
อืม
ถ้าคุณไม่ไม่เริ่มมันก็ไม่มีไม่ไม่เริ่มนับหนึ่งคงไม่ได้สองสามสี่ห้าแน่นอนครับ คุณต้องเริ่มก่อนต้องกล้าที่จะเข้ามาแข่งก่อนครับผม
ครับผม ได้ครับท่านผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่งบุคคลนะครับต้องบอกก่อนว่าเจอน้องเข้ามานานแล้วเป็นหลายปีคือเราไม่อยากจะนับปีนะคือจะรู้ว่าแก่นะครับก็คืออย่างที่บอกว่าค่อยๆพัฒนาจากตัวเองที่เคยใช้เซฟิโลนะครับจับเครื่องเบนซินปัจจุบันมาอยู่ในกลุ่มของดีเซลแล้วก็เขาทำได้ไม่น้อยหน้าใครและอย่างที่เขาเคยพูดมาเบื้องต้นว่าเมื่อก่อนตอนเขามาเนี่ย ทีมนี้บอกเลยไม่เคยได้ถ้วยกลับบ้าน ใสสะอาดอย่างเดียวนานๆทิ้งแบบคือแต่หลังจากนั้นพัฒนาพัฒนาจนปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ในหนึ่งทำเนียบของรถกระบะที่เร็วที่สุดในเมืองไทยกับเอปะทูกับกลุ่มกีฬาวัยรุ่นครับขอบคุณครับขอบคุณครับ